โอเคครับ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย ก็สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกม Bed War ก็ได้มีอัปเดต Lucky Block เข้ามา ซึ่งอัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาอัดคลิปนั่นเอง ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโหมด Bed War กัน เอ้ยโหมด Lucky Block ดิ Bed War เลยล่ะ แล้วก็เสียงคีย์บอร์ดเนี่ยดังนะครับผมแต่เสียงไมค์ก็ชัดแจ๋วเหมือนเดิม โอเคนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเล่นทางด้านของโหมด Lucky Block แล้วคลาสที่ผมเอาไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของคลาสคอนนั่นเองนะมันมันจะได้แบบพุ่งกระโดดไปเก็บ Lucky Block ได้ง่ายๆนั่นเอง โอเคแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe กับผมด้วยเลยละกัน ส่วนสำหรับทางด้านของ Build a Boat ไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่ว่าช่วงนี้ยังคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับ Build a Boat ไม่ออกเลยยังไม่ได้ทำนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันแล้วนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยไปเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า Let's go ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star ด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับโหมด Lucky Block นั่นเองนะทุกคน โอเคมาทุกคนซึ่งโหมด Lucky Block เนี่ยเดี๋ยวจะมี Lucky Block เกิดตาม map นะครับผมก็อีกไม่นานก็จะเริ่มเกิดแล้วนี่เห็นป่ะตรงกลางก็มีเกิดแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นแบบสายแบบไล่ล่าเลยนะครับผมก็จะไล่เก็บ Lucky Block อย่างเดียวเลยนั่นเองนะซึ่ง Lucky Block เนี่ยมันมีของดีหลายอย่างนะครับผมบางทีก็ไม่ดีแต่บางทีก็ได้ของดีนั่นเองนะเออถามว่าของดีมีเยอะไหมก็มีเยอะนะทุกคน
Okay.
แต่แต่ผมนี่ได้แต่เหล็กเลยนะเนี่ยอันอันอันนี้เรียกว่าดวงไม่ค่อยดีนะเออ แป๊บหนึ่งนะผมกดขึ้นไปก่อนโว้โหอันนี้ดีอยู่นะทุกคน อันนี้ดีอยู่นะ ไว้ใช้แบบสำหรับไปตีเตียงคนอื่นได้สบายเลยนะ สีเขียวเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้ป้องกันเตียงนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสีเขียวกัน ซึ่งอันนี้มันดียังไงนี่ พอผมยิงไปอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นสะพานไปให้นะทุกคน แล้วผมเนี่ยก็จะสามารถวิ่งไปทุบเตียงได้แบบ easy easy เลยนั่นเองนะทุกคนนี่ อุ้ย อันนี้ไม่ easy นะ อันนี้ไม่ easy เลย จริงๆ ถ้าเกิดว่าเก็บเป็น tier สามได้ก็ได้ lucky block เหมือนกันนะทุกคน tier สามคืออะไรก็ไอเนี่ยเก็บเพชรไปไปอัปเกรดอะ generator ให้โว้โหได้นกมาฮ่อฮ่อเว้ยมานะมัน villager ไม่ใช่เหรอโอเคมาทุกคนบอกผมเอาเฮ้ยทุกคนมี lucky block เกิดอีกแล้วเดี๋ยวเราไปตี lucky block กันดีกว่าทุกคนชุบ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 โอ้โหได้ปืนใหญ่เอามาทำไมก่อนผมผมไม่รู้จะเอาปืนใหญ่ไปเล่นอะไรนะโอ้อันนี้อะไรอ่ะเหมือนมีคนขุด lucky block เราไม่ได้เก็บไปนะปืนใหญ่โอเคเดี๋ยวเอาไปวางบ้านคนอื่นดีกว่าไปวางเล่นๆอะไรเงี้ยเอ๊ะมันมันมีมันมีมันมีว่างมันมีว่าง มันมีว่างนะ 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 เรียบร้อยมันมีว่างนะมันมีว่างนะ เรียบร้อยเลยอู้ อู้อุ้ยอุ้ย อุ้ยแล้วโดโดโอ้ my โอ้โดโดผมตายช่างมันโอเคขุดต่อ อุ้ยอ้าว ฮ่อ เพิ่งเพิ่งเสียไปแล้วก็ได้กลับมาคืนแล้ว เยี่ยมอันนี้อะไรอันนี้ระเบิดควันโอเคนี่เป็นระเบิดควันนะทุกคนถ้าถามว่ามันคืออะไรนะผมทำให้ดู ดู ปลา มองไม่เห็นมองไม่เห็นมืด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  โอ้จะตายแล้วโอ้ยตายอุ้ยเสียมาแล้ว drop ทิ้งโอเค <laughs> เดี๋ยวบอกควันไปทิ้งไว้เต็มเลย <laughs> โอเคทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็เล่นแบบชิวๆทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมว่าจะต้องทำเกาะให้ได้ก่อนนะเอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี คุณ lucky block กัน จุ๊บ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 โอ้โหโอ้ได้โดโดอีกแล้ว โดโดมาง่ายมากทุกคนโอ้โหเพิ่งแบบเสียโดโดไปสองครั้งได้อีกแล้วผมน่าจะมีดวงกับโดโดมากเลยทำไมเวลาเล่นโหมดสีสีนี่โดโดไปอยู่ฝ่ายคนอื่นบ่อยจ้า <laughs> เก็บไม่ค่อยจะได้เลยเอ้ยเตียงทีมผมพังอย่างยังโอเค generator สามแค่นี้ก็สวยแล้ว generator สามคือ generator สามเนี่ยจะหา lucky block ได้นะทุกคนนี่ lucky block จะ drop มาให้ดีมากๆเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอุ้ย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 ใครมาโอ้โห เพื่อเรานี้ แม่นจัดเดี๋ยวผมปิดก่อนปั๊บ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  ปั๊บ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  ใครยิงมา ขุด lucky block ก่อนละกันโอ้โหคาถาเวทเอามาทำไมเนี่ยคือ มันไม่ค่อยดีอะทุกคนเอ้ยอ๋ออีกาเหรอเล่นอีกาเหรอ อยู่ไหนอะ คนใช้อีกาอยู่ไหนอะ ผมไม่รู้ว่าคนใช้อีกาอยู่ไหนนะ ปาไป อุ้ยเพื่อนอุ้ยเพื่อนเกินไปเป้าอุ้ยเพื่อนเกินไปเป้าขุดทิ้งดิ โอ้ โอ้ได้หินเอามา หินนี้ก็เป็น item ที่ดีนะทุกคนมันใช้แบบ knockback คนอื่นกระเด็นได้นะทุกคน นี่ โอ้ได้คาร์ดผีป่ะ มาทุกคน โอเค ขุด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  ขุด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  ขุดขุดขุดอุ้ยขอ เฮ้ยเกือบไปเป้า เฮ้ยเกือบไปเป้า โอ้โหเต็มเลย แล้วคือมันแย่งมันแย่งเพื่อนมันแย่งดาบผมอะทุกคนโอ้ ถ้าแพ้ถ้าแพ้จะไม่แปลกใจเลยนี่มาดิมาดิ มาดิมาดิ ไม่ทันนะทุกคน ชึบชึบชึบเดี๋ยววิ่งหนีก่อนผมได้ emerald มาอีกทั้งหมดสิบเม็ดแล้วตอนนี้ โอเคก็เกือบตายอยู่แล้วทุกคนซึ่งทีมผมเนี่ยเหลืออยู่แค่สามคนเท่านั้นนะ ผมขอเดานะคนที่ใช้คาร์ดเอ้ย เฮ้ยไล่ยิงเลยนี่หว่า เอาไงดีวะถ้ายิงตกเลยผมแพ้เลย โอ้ยจะตายโอ้ตายเลยเนี่ยเพื่อนเพื่อนคนนี้มันแย่งมันแย่งดาบผมไปนะแล้วดูดิ <laughs> โอ้ แย่เกิน ไปไปอีกเกมนึง
One hour later.
โอเคทุกคนตอนนี้เริ่มตาใหม่มาเรียบร้อยแล้วซึ่งทีมผมก็มีอยู่ประมาณสามคนนะทุกคนโอเค ก่อนอื่นเลยผมคิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะฟาร์มทางด้านของเหล็กแล้วเอ้ย lucky block โดโด โอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราจะต่อไปกลางกันนะผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอคาร์ดค้อนก่อนขอไอ้ค้อนมาก่อนเดี๋ยวผมจะใช้กระโดดนะ ซึ่ง lucky block เนี่ยก็มีค้อนให้นั่นแหละแต่ว่า มันไม่ได้แปลว่าเราขุดปุ๊บเราจะได้เลยอย่างผมเนี่ยโดโด้ใหม่เลยนะฮ่อ นี่ได้โดโด้มาบ่อยมากเลยนะทุกคนดูดิ เกมที่เราก็ได้โดโด้เกมนี้ก็ได้โดโด้อีกแล้วโอ้ได้เร็วมากเป็นตัวที่แบบผมรู้สึกว่าผมได้บ่อย โอเคเพื่อนต่อไปแล้วโอ้เพื่อนต่อไปบวกอ๋อเพื่อนตาย ไอโกเดี๋ยวผมไปเอง สีเหลืองอยู่ไหนอะ โอ้ เมื่อกี้มันใช้อะไรอะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนใช้ดาบ barbarian เลยโอ้โหว่าแล้วมันใช้ดาบ barbarian นะทุกคน โอ้โห นั่นแหละทุกคนเหตุผล ดาบ barbarian ต้นเกมคือขี้โกงมากทุกคนทีมผมมีใครต่อไปเก็บเพชรปะวะสีเหลืองเตียงแตกแล้วโอเคสีเหลืองน่าจะเหลือคนเดียวโอเคแต่ผมว่าถ้าเราฆ่าสีเหลืองได้ก็คือน่าจะจบไปเลยนะสีเหลืองนะมา เลโก้ตี อู barbarian โอ้โหสู้ยังไงจะชนะเนี่ยดาบตีแรงมากนะทุกคนคือแบบตีไม่กี่ทีก็ตายนะทุกคนคือขี้โกงมากดาบ โอ้โหเดี๋ยวผมว่า เราจำเป็นที่จะต้องแบบขึ้นเกาะขึ้นดาบโอ้นี่เพื่อนเราก็ตายเหมือนกันดาบแบบนี้แรงเกินเอ้ย หนึ่งนะเตียงเราไม่เคยกันเลยนี่หว่า เฮ้ยเตียงเราไม่เคยกันเลยเฮ้ย จะตายแล้ว โอ้โหจะตายแล้วเฮ้ยเรายืนยืนยืนนิ่งอ่ะดูดิ เกินไปเปล่าดูดิเพื่อนยืนนิ่ง โอ้โห นี่แหละคือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากเล่นกับกับคนแบบในโหมดสี่สี่ปกตินะผมต้องแบบเล่นกับกลุ่มเพื่อนนะเขาจะชอบยืนนิ่งเงี้ยไม่มันอ่ะโอ้โหดูดิเอ้ยทุกคนอันนี้สีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าใช่ไหม สีฟ้าเดี๋ยวเราเคลียร์สีฟ้าก่อนเลยจะง่ายๆ โอเค ได้เพชรมาอีกสี่เม็ดนะทุกคน เดี๋ยวผมว่าทำทำลูกโป่งก่อน โอเค โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำเจ้าเทล่าไปใช้ช่วยโบสดีกว่า เพราะว่า มันบางทีมันไม่ไหว โอ้โห สภาพเนาะ ดาบบาร์เบเลียน ถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดผมไปหาเขาได้เนี่ย โอเค มาสิ วิว เรียบร้อยได้มาเล่า โอ้โห เกือบกระโดดมาถึงได้มาเล่ามาอีก อีกไม่เท่าไหร่ ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่า ได้เพชรมาเยอะ อัปเกรดไป โอเค แล้วก็อัปเกรดเกาะ โอ้โห สวยงามมากทุกคน โอ้โห ตานี้เหมือนจะเป็นของเราหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมไป นี่นี่นี่เก็บอันนี้ตรงกลางก่อน โอ้ระเบิดควัน แอปเปิลใช้ได้ ใช้ได้ แอปเปิลใช้ได้ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ที เอ็น ที ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวตาย โอเค ไม่กี่วิเดี๋ยวได้แล้ว ชุบชุบชุบเดี๋ยวผมต้องเก็บ emerald ก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมคิดว่า emerald เนี่ยทำลูกโป่งได้ มันจะทำให้ผมมีชีวิตรอดนะ เอ้ย สีแดงไล่สีผมอยู่ใช่ไหม เกินไปเป้า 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 มาช่วยเราเพื่อน เกินไปหรือเปล่าล่ะ เกินไปหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวผมต้องไปอัปเกรดเกาะก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราอัปเกรดเกาะได้เนี่ยจะได้ จะได้แบบถึกๆหน่อยนะ โอเค ได้ emerald มาเพิ่มอีกละเฮ้ยดวงดีจังเลย โอ้ มี emerald สิบเม็ดละ เดี๋ยวผมเพิ่ม เดี๋ยวผมอัพดาบเป็นดาบนี้ก่อน แล้วก็ อัพเกาะดีกว่า เพราะว่าเราเดี๋ยวบางมากๆเลยนั่นเอง มาทุกคน เดี๋ยวเราว่าจะไปสีแดงเลยนะเอ้ย สักครู่นะ ถ้าเกิดผมไปสีแดงตอนนี้ผมว่าไม่ไหวหรอก เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราทำ pickaxe ก่อนดีกว่า pickaxe ตอนนี้ยังแบบ pickaxe ไม้อะตีใครตายบ้างอะ
One hour later.
โอเคมาทุกคนตอนนี้ pickaxe ผมเนี่ยกลายเป็น pickaxe เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้เวลาฟาร์มแป๊บนึง พอดีว่าฟาร์มตรงฐานคนอื่นน่ะที่ generate มันไม่ค่อยเร็วนะ โอเค สีแดง โอ้โห สีแดงกันได้ดีมาก ผมว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดการสีแดงเลยดีกว่าทุกคน เพราะถ้าเกิดว่าเราอยู่นานเนี่ย เราไม่ชนะแน่นอนนะทุกคน ขั้นแรกก็ปาระเบิดควัน ปาไปเยอะ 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 แล้วก็วางเทล่า ช่วยช็อตหน่อย ช่วยช็อตหน่อย โอเคทุกคน โอเคทุกคน โอเค มาทุกคน เรียบร้อย เก็บหมด เก็บหมดไหม เรียบร้อย สีเขียวชนะผมเก็บไปทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะ แล้วก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห ก็ใช้ได้นะทุกคนหืมเพื่อนพิมพ์อะไร โอ้โห เพื่อนพิมพ์ easy โอ้แย่เกินไป โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมผมมีความคิดนะว่าถ้าเกิดว่าเกมแรกเนี่ยที่ถ้าเพื่อนไม่แย่งดาบ barbarian ผมไปเนี่ยก็น่าจะชนะด้วยนะ แต่ว่าโดนแย่งไปแล้วเวลาบวกเนี่ยสู้ไม่ได้แล้วพร้อมกับว่าเตียงแตกอีกเนี่ยโอเคนะผมส่วนเกมสองนี่ก็ใช้ได้เลยผมก็เตียงแตกตั้งนานแล้วแหละแต่ผมก็แบบพยายามแบกสุดๆละโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ เสียงคีย์บอร์ดก็ดังแล้วก็ไม่ชัดเจน แต่ว่าต้องไปแล้วล่ะ บาย